สวัสดีครับน้าๆ ครับ มื้อนี้กะสิมาใส่เอี่ยนครับมื้อนี้ มื้อนี้กะสิมีน้าขวัญกับน้าเบ้นครับ โอ้ย ฮ้องน้าเบ้นบ่ได้ ฮ้องท่านเซียน สิไปใส่เบิ่งครับ ยามเช้านี่มันสิคือบ่ครับ มาครับ ไปตามเบิ่งครับผม
มาลุ้นเบิ่งครับ
ใส่เอี่ยน
หมานบ่ <laughs> มาเบิ่งครับพี่น้อง หลังนี่กินแล้ว ไหนเอาให้พี่น้องเบิ่งดูมันกินเป็นจั่งใด ปั๊บ ปึ๊บ นี่ครับผม
สายตึง
ดึงเชือก สายตึงเลยครับ เดี๋ยวให้บ่าวโบ้ครับ เป็นคนยาม
เกี่ยวไม่ยังดึงเลย
ดึงนะ
สู้บะ
สู้อยู่บ่ อย่าว่าหลุดอีกเถอะเว้ย
สู้อยู่ สู้อยู่
หมุนเชือกไหม หมุนเชือกเข้าไป ให้มันตึง
เอาขึ้นเลย
ไล่ไหม ไล่ไหม เฮ้ย อย่าปะ ปะมือนะ
มันเกาะหยังวะ มันสิขึ้นแล้ว อันนี้นะ มันวิดแล้ว มันเกาะ มันน่าสิเกาะหา
ไล่ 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 มันขึ้นอยู่
ลองดึง ลองดึง แต้มแรกจะมาบ่ครับ แต้มแรก โอ้ย บักใหญ่ครับ เอา ไล่ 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 ไล่
ไล่ ไล่ ไล่
ไล่ ไล่ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง โอ้โห
5 ขีด
โอ้ย บักใหญ่ครับ
5 ขีด 6 ขีดพุ้นละ
อ๋อ ช่วยด้วย โอ้ย ใหญ่ครับตัวนี้
5 ขีด 6 ขีด
ป๊าด โอ้
ออกหู ออกหูรุ่นนี้
โอ้ย ใหญ่แฮงดีครับ
เอี่ยนแม่ เอี่ยนแม่
ป๊าด ใหญ่ครับ ครับตัวนี้ สุดยอดครับ
ครับ กำลังหาเขียดหมากอึ เขียดหมากนาวครับ เขียดที่แบบคล้ายๆ ขี้กระตู้นะครับ มีตุ่มนะครับ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว สุดยอดขนาด นี่ครับ วิธีปืดหา ปืดหาไปเรื่อยๆ ครับ หาไปใส่เอี่ยน ยามเบิ่งหลังนี่ครับ
เอา
มันกินแล้วครับตัวนี้
อย่าเลยไหม เฮาสิแทงนี่
ฮะ
เฮาสิเป็นคนเอาอันนี้ไป
แทงหยัง
ได้น่ะดึง
โอ้ ตัวสิเป็นคนไล่ ครับ มายามเบิ่งครับ
กินแล้ว บ่ต้องเกี่ยว ดึงขึ้นมาเรื่อยๆ เลย
บ่ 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 เกี่ยว เกี่ยว
ขึ้นไหลขึ้นมาในนั้นซะ คือบ่ได้ตึงจักเทื่อซะ
เดี๋ยวมันกะตึง เดี๋ยวฮะเริ่มตึงแล้วนี่
สู้อยู่บะ
สู้แล้วเนาะ สู้ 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 เดี๋ยวเบนเอามือออกก่อน เดี๋ยวนะ
ขึ้นมาเลย ใส่ได้
โอ้ ใส่เล็กครับตัวนี้ สวยครับ ครับ ตัวนี้แต้มน้อยครับ ขีด 2 ขีด ถ้าบ่กว่านะครับ ตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ ขีด 2 ขีดตัวนี้ ใส่ขนาดมะคูนครับตัวนี้ แจ๋วครับ ครับ
โอ้เรียบร้อยเฮ้ย
กินข้ามือเลยบ่
เออ
เดี๋ยวส่งโอ้สายไหลแล้วครับ โอ้ได้ยินเสียงกรุบเลยเสียงกรุบนะบ่เฮ้ย
อืม
เอาออกจากไม้เอาไหม ปอ หายอีหลีตัวนี้ปอนลงแล้วกินคามือเลย เดี๋ยวเอามือตัวออกก่อนเฮ้ย มาครับมาเบิ่งปฏิกิริยากัน ให้เบิ่งที่สายนะครับ โอ้ สงสัยเพิ่นหิวครับ ตัวนี้เขียดใหญ่เด้อเฮ้ยต้องส่งจังหน่อย ต้องท่าจังหน่อยครับตัวนี้ คันดึงเลยนี่รุดอยู่ป่ะตะวาว
ต้องทาจังน้อย
นี่ครับ เอาสายออกจากไม้เนี่ย อย่าตีแง่งอย่าตีแง่ง เอาสายออกจากหากไม้เนี่ย ให้เพิ่นไหลสะดวกนะ ปลาครับ ปะ
เห็นอยู่บะ
เห็น สายมีอาการอยู่ขยับอยู่ ดีไหลลงไปแล้ว ส่งไปเรื่อยๆครับสิส่งจักนาทีตัวนี้ อย่าไปเสียบในนั้นเลย โอ้ ปล่อยเพื่อนดึงไม้ลงไปนะเบน ถอดออกถอดออกอย่าไปตึงมันไหมเฮ้ย มันก็รุดแล้ว เออ โอ้ไหลไปเต็ก เอี้ยนใหญ่อยู่บ่ตัวนี่
สุด สุด สุด
เดี๋ยวนะ
ยังแสบอยู่วะเฮ้ย
แสบอยู่
หรือว่าไข่เลย อย่าไปดึงขึ้นมา
บ่ส่ง ส่ง เออ ส่งไปเรื่อยๆ
ไปแล้วจนเข็งแล้วโห
เอาขึ้นเลยบะส่งอีก ปะมันเลยปะมันก่อน ไม่สิเฮียนะซักเว้นซักเว้น เออ เอาส่งจังหน่อยก็ครับตัวนี้ ติดตามเบิ่งครับติดตามเบิ่ง ผมที่ส่งเว้นประมาณจัก2 นาทีเนาะเพื่อความชัวร์
โอเค
เฮากะได้ ส่งไปประมาณ2 นาทีแล้ว ครบ2 นาทีแล้วเฮากะสิมายามเบิ่งฮูนี้ครับ ฮูที่ว่าเพิ่นกินคามือได้ยินเสียงกรุบ นะครับ เอาขึ้นเลย
อย่าเกี้ยวดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเท่าละน้อยแล้วยังเกี้ยวเอา
มีน้ำกระเพื่อมขึ้นอยู่เฮ้ย
สู้บะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแฮงหลายกว่า
เบาๆ เนาะ เบาๆ
ได้ สู้บะ
สู้อยู่ โอ้
แทงอยู่บ่เนี่ย
แทงแล้วเนาะ ไล่แล้วเนาะ เฮาสิบ่ดึงแฮงได้ ย่านมันหลุด เอาแค่จึ้งเว้นซื่อๆ แล้ววะ
เออ
จึ้งเว้นซื่อๆ
บ่ มันคือบ่ถือหูวะ
จึ้งเว้นซื่อๆ ครับ มีคนไล่อยู่ครับ พี่น้าเอาตีนเหยียบๆ น้ำในใต้เนี่ยนะเฮ้ย
บ่ทำตีนนี่
ย่านหลุดเดียวตัวนี้เนาะ นี่ครับ มีคนไล่ครับ
อ๋อ ฮะ เฮ้ย นี่หูมันทะลุเดี๋ยวละ
เฮ้ย บ่แม่นมันหลุดหรอบ่เฮ้ย
มันสู้อยู่ปะ
บ่ โอ้ สู้อยู่ สู้อยู่ ยัง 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 มันน่าสิเกาะไม้ โอ้ เอาขึ้นยากครับตัวนี้ ยอมรับ ยอมรับ
ปล่อยจักหน่อยก็ได้ เอาเด้นี่
เอ้ย ขึ้น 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 โอ้ โอ้ เกาะมิ่นขนาดครับตัวนี้
เกาะมิ่น
แม่น เกาะในปากเพิ่นนี่ครับนี่ เบนเหยียบเลยแม่ เบนเหยียบ เหยียบ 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 มันดึงลงเลยนี่ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว ยันมันหลุด
ปล่อยลง ปล่อยลง ปล่อย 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 เออ ปล่อยซะก่อน มันสิขึ้นเอง
เหยียบ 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 มันบ่ขึ้น
มันหูแต่วะ
เหยียบ พี่ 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 มาเหยียบพี่ เออ เหยียบเลย
มันบ่ได้แม่น มันมาสิอยู่แต่ไหนพี่วะ
โอ้ เอียนบักใหญ่นี่ มันบ่แม่นฮู้นะ เหยียบพี่น้ำพี่นะเฮ้ย เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ เออ เหยียบทืบเลย ทืบเลย น้ำกระเพื่อมอยู่ในนี่ เออ
มันเจ็บบ่ถือหูมันวะ
เจ็บเบิดแล้วได้มือเฮาเนี่ย ปล่อยลงบ่
ปล่อยลงจักหน่อย
มันสิหลุดนะ คันเฮาปล่อยลงนี่ จึงเว้นเนาะ
เดี๋ยว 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 อยู่เชิงได้เฮ้ย เดี๋ยวมึงรู้
<laughs>
เจอกู
ดึงขึ้นอยู่บะ ให้เฮาดึงปึ๊ดขึ้นเลยบะ
อยู่จังได๋วะ
เฮาตึงเว้นอย่างเดียวได้ตอนนี้ เฮายังบ่หย่อน เออ นั่นละ เหยียบเลย น่าสิหะ คาฮากไม้ละ ตึงขนาดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว แต่ว่าไม้เฮากินวะ
ครับ ฮูนี่กะคาฮากไม้ครับ มันดึงลงไป มันคาฮากไม้ มันหลุดก่อนครับตัวนี้ มันกินเหยื่อยังบ่เลิกครับ พอดีก็เลยดึงให้เบ็ดหักเสีย สายตึงขนาดเลยตัวนี้
ออกไปนอกพุ้นซะ
โอ้ ก็ดึงออกไป พี่เบนดึงขึ้นมาเลยครับ โอ้ย เอียนน้อยครับตัวนี้ ใส่งาม ใส่งาม ในการครับ แก้ว
มันก็บ่น้อยแล้วเฮ้ยเอ้ย
โอ้ ใส่งามอยู่ แต่เสียดายเอี่ยนใหญ่ตัวนะ โอ้ หลุดเนาะ ใหญ่อยู่เด้อตัว หลุดซ้ำ เอาขึ้นมา เฮ้ย เอาขึ้นมา ขึ้นไปบกพุ้น
อ๋อ เนาะ โอ้ย มีแต่ข้อมันเจอแล้วแหละ เด็ด
โอ้
อยู่พอดีฮะ
ไซส์บ่ได้แม่นน้อยเด้นี่ ไซส์งามครับตัวนี้
ห้าหมากคูณครับ
<laughs> นี่ครับ ฮูเอี่ยนก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับนี่ ฮูเอี่ยนก็สิประมาณลักษณะนี้นะครับนี่ พอดีเฮาปืนหามาตามหญ้าตามหยัง ถ้าเจอในนี่นี่ คือน้าเบ้นว่าแนวใด
แม่นเลยครับ
โอเคครับ เอาครับ มื้อนี้กะ เอี่ยนที่ได้มื้อนี้ก็ได้สามตัวครับนี่ เอี่ยนที่ได้ก็ได้สามตัว โอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ ครับ นี่ครับ <laughs> ที่ใส่กับน้าขวัญช่วงเช้าครับ ตัวนี้ก็ตัวงามกว่าหมู่นี่ โอ้ มื้อนี้กะหลุดตัวหนึ่งครับ เอี่ยนใหญ่กะ โอ้ เสียดายแฮงขนาด เสียดายแฮงขนาดครับพี่น้อง โอ้ คันหมากเบ็ดบ่เกาะตอก่อนนะฮะ คันซุผมปล่อยจักหน่อยนี่ ได้การตัวนั้น น่าสิได้ครับ เหยื่อก็เหยื่อเขียดเนี่ยครับนี่ เขียดมะนาวครับนี่ ของน้าเบ้นหามาตัวนี้ ผมกับน้าเบ้นกะสิได้เมือแล้วครับ มื้อนี้กะต้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ดี คลิปผมนี่บ่เว้าหลายเด้อครับ บ่เน้นเว้าหลายครับ เน้นใส่เป็นหลักครับผม เอา มื้อนี้กะขอบคุณครับ มื้อนี้